เธอรอดชีวิตมาได้จากการเกิดอุบัติเหตุรถชนกัน เธอบอกว่าสิ่งที่เธอยึดเหนี่ยวในขณะที่เกิดอุบัติเหตุและระลึกถึงก็คือ องค์ของพ่อปู่พญานาคนั่นเองจ้ะ และหลังจากนั้นต่อมาก็ทำให้ดาราสาวเจนนี่ เป็นดาราสาวสายมูที่เลื่อมใสและก็ปฏิบัติทางธรรมเรื่อยมา ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นะจ๊ะ เจนนี่เป็นดาราสาวสายสังคม ที่อยู่ในแวดวงไฮโซมีเพื่อนฝูงเป็นดารามากมาย ใช้ชีวิตสนุกสบายมาตลอด และหลังจากรอดตายในครั้งนั้นมาได้นะจ๊ะทำให้เจนนี่คิดได้ว่าชีวิตคนเรานั้นไม่มีอะไรแน่นอน วันนี้ยังมีชีวิตอยู่พรุ่งนี้อาจจะหมดลมหายใจ เธอก็เลยเบียนเบนเข็มชีวิตเข้ามาศึกษาธรรมะเข้าวัดทำบุญ และมีเวลาก็พาน้องโนล่าลูกสาวไปด้วยจ้าและด้วยความเลื่อมใสในองค์ของพญานาคเป็นการส่วนตัวของเจนนี่นะจ๊ะ เจนนี่เขาก็เลยทำการสร้างองค์พญานาคไว้ที่บ้านของตัวเองเลย และเจนนี่ก็สร้างองค์พญานาค ใหญ่โตเลยนะคะ ใหญ่โตสวยงามสีขาวดูเด่นเป็นสง่า อลังการมากเลยไว้ที่ในสวน ข้างๆบ้านของเธอนะคะ และวันนี้ก็เป็นวันที่มีฤกษ์งามยามดีนะจ๊ะ เจนนี่ก็เลยถือโอกาสทำพิธีขึ้นบ้านใหม่พร้อมๆกับทำพิธีสักการะบูชาองค์พ่อปู่พญานาค ที่บ้านของเธอไปพร้อมๆกันด้วยเลยจ้ะ ต้องขอบอกก่อนนะจ๊ะว่าความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะจ๊ะ แต่สำหรับสาวเจนนี่แล้วเธอเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่เธอทำว่าเธอทำแล้วทำให้ชีวิตเธอดีขึ้น มีธุรกิจการงานที่เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงยิ่งทำก็ยิ่งปังอันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะจ๊ะ